ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้เรามาคุยกันสบายๆแบบ เล่าเรื่อง อย่าไปซีเรียสมันมากนะครับในโดยเฉพาะ ช่วงนี้ ถ้าเราวิตกกังวลมากๆก็อย่าไป คือเลิกปิดเลิกดูทีวีนะ ดูได้ดูหนังดูละคร ฟังเพลงเพราะๆว่ากันไปพวกข่าวสารเลิกดูสักพักนึงก็ดีครับ เพราะว่า ข่าวสารเนี่ยตอนนี้ ปรากฏว่า เราเจอแต่ผู้ มันไม่เจอผู้อ่านข่าวนะครับ มีแต่เล่าข่าว แกเล่าไปเล่ามาแกก็เสริม ความนึกคิดของแกใส่เข้ามาด้วยใส่เข้าไปใส่เข้าไป เราฟังนานเข้านานเข้าเราก็ถูกสะกดจิต ฟังไปทุกวันทุกวันเราก็คิดว่าโอ้โหประเทศ เรามันถึงไหนเราก็จะระเบิดเรื่องไง นะครับ ภูมิต้านทานเราก็จะลดทีนี้ของแท้เลย ภูมิต้านทานลดเมื่อไหร่ เข้าห้างลืม ใส่หน้ากาก <laughs> กว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ นะแล้วเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ครับ มีชาวต่างประเทศ อยู่ใน state quarantine แล้วก็ครบวันเรียบร้อยตรวจไม่พบโรค ก็ไปเที่ยวเกาะสมุย ทีนี้พอไปถึงเกาะสมุยทีนี้พบ เธอเป็นโควิด สิบเก้า อ่ะ ก็ตอนออกมามันไม่มีอะไรเนี่ย เราก็หากันใหญ่เลยมาจากไหน ตอนนี้ คนแวดล้อมที่อยู่กับเธอเนี่ยนะ ตรวจหมดละ ยังไม่พบ ว่าเป็นโควิด สิบเก้า เหมือนเธอ นะ ก็หากัน ก็ ที่เธอไปทำ เอ่อ state quarantine เนี่ย ที่ไหนเขาก็ไปหาดู ไปดูว่ามันยังไงปรากฏว่าไปเจอในเครื่องออกกำลังกายครับ ที่ผิวเป็นผิวโลหะเนี่ย ตรวจพบ โควิดเชื้อโควิดอยู่ ตอนนี้ มนุษย์นักวิทยาศาสตร์ของไทยเดี๋ยวนี้ใช้ได้เก่งมากไม่ใช่ใช้ได้เก่งเลย เขาก็เอาเชื้อเจ้าโควิดที่ติดอยู่ในเครื่องออกกำลังเนี่ย ไปดูว่ามันไข่มันเชื้อตัวไหน แล้วก็ไปเอาโควิดจาก ชาวต่างประเทศที่ติดมาดูที่ว่ามันมาจากที่เดียวกันไหม นะครับ ก็ ไม่ระหว่างที่เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า เพราะฉะนั้นใครที่กำลังออกกำลังกายอยู่ ในสถานที่ออกกำลังกายเนี่ย แน่นอนเหงื่อออกอะไรต่ออะไรถ้าใครที่เป็นโควิดมาออกมาอาจจะติดอยู่ ตามเครื่องมือ ของการออกกำลังกายใช่ไหม เสร็จแล้วเราจะทำยังไงก็มีอย่างเดียวครับ ออกกำลังกายสัมผัสลู่วิ่งอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็อย่าลืมเอาแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้ง ทุกครั้งที่คิดจะขยี้ตาหรือแคะจมูกนั่นนะฮะ คือออกกำลังกายบางคนออกทั้งครึ่งชั่วโมง นะครับก็ ถ้าเราจะเอามือที่เราสัมผัสกับเครื่องออกกำลังกายมา ทำอะไรกับร่างกายเราก็ เจลเขามีอยู่ข้างๆก็บีบล้างซะให้เรียบร้อย จะได้ไม่มีปัญหาถ้ามีจะมีโควิดอยู่บนเครื่องมือเราก็ล้างออกอะ ก็ต้องถามว่า แล้วเขาดูแลยังไง เจ้าของสถานที่เขาก็ว่ามีน้ำยาล้างวันนั้นผมไปกิน ภัตตาคารแห่งหนึ่งนะ เขาก็โต๊ะเขาจะมีโต๊ะวางว่าโต๊ะนี้ผ่านการ ฆ่าเชื้อแล้ว นะ ก็คือร้านอาหารบางแห่งมัน เขาขายดีอ่ะเป็นเก้าอี้ดนตรีไง พอคนหนึ่งลุกอีกคนหนึ่งก็รีบลุกไอ้รีบนั่งแทนไอ้ตรงนี้ครับ เจ้าโควิดบางทีมันอยู่บนโต๊ะอาหาร แล้วถ้ายังไม่มีเอาเจลเจลมาล้างมันถูมัน แล้วเราสัมผัสกับโต๊ะ เราเกิดเราคันตาเราขยี้ตาหรือคันจมูก เราแคะจมูกเราก็จะเป็นโควิดได้ นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับชีวิตสมัยเนี้ยนะ ก็ รอให้เขา ฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ก็เขียน เขามีป้ายเรียกว่าโต๊ะนี้ทำ ทำความสะอาดแล้วนะ ไอ้อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยไม่อย่างนั้นเราก็โอ้โห เราก็ไปอะไรอ่ะ ประมาทนะประมาทไปเรื่อยเลยมันเป็นโรคได้นะ อ่า ก็ให้รู้ไปว่า ถ้าหากเราจะไปไหนก็ล้างมือบ่อยหน่อยไม่มีปัญหา ผมชอบห้างนึงเนี่ย โอ้โหเจ้าเจลล้างมือ วางเกือบจะทุกเสาในห้าง นะ เราก็บีบบีบล้างมือได้สบายสบาย อย่างนี้ก็ออกแบบแบบไม่ต้องบีบแล้วนะเอาเท้าเหยียบ <laughs> เท้าเหยียบมันก็บีบ เอาเจ้าเจลมาให้เราล้างมือได้ อย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่านะ คือเวลาเราไป เราไปเจอ เราจะล้างมือด้วยเจลนะเราต้องเอาเอามือเราไปบีบเจล ใช่ไหม แล้วก่อนหน้านั้นก็เกิดมีคนเป็น บีบไอ้เจ้าตัวบีบมันก็มีเชื้อ โควิดที่เนาะ นะ ไอ้อย่างนี้ก็เดี๋ยวนี้เขาใช้เท้าเหยียบเลยเท้าเหยียบเลยเออ มันก็จะยิ่งดีใหญ่เพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวห้างก็ดูอย่างนี้ครับ ห้างไหนถ้าไม่มีอย่างนี้บริการเที่ยวหน้าเราอย่าไป แต่ว่าเขาไม่ดูแล พอไม่ดูแลเนี่ย โอกาสจะแพร่เชื้อมาก แล้วพูดทำไม <laughs> พูดคือตอนนี้ประเทศไทยยัง ไม่มีติดเชื้อภายในเลย นอกจากรายที่เล่าเมื่อกี้เนี่ย นะ ยอดผู้เสียชีวิตก็ยัง ห้าสิบเก้า อยู่ ถ้าเราไปดูที่อเมริกา โอ้ ติดเชื้อขึ้นไปเท่าไหร่ละ แปดล้านแล้วเนาะ แปดล้านไหม ประมาณนั้นแหละ ประมาณ ประมาณ แล้วก็มีผู้เจ็บ มีผู้เสียชีวิต สองแสน เกิน สองแสน ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่น่าเชื่อว่าประเทศอเมริกาจะมีอย่างนี้ นะครับ เราตามไปดูก็โอ้โห ตอนนี้คนอเมริกาผมว่ากำ กำลังเสียขวัญน่ะ กำลังเสียขวัญ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ก็โฮมเลส คนที่ไม่มีบ้านน่ะ ไปกางเต็นท์อยู่ตามฟุตบาท ไปกางเต็นท์อยู่ตามหาด เยอะแยะไปหมด แล้วก็ เยอะ เยอะไม่เยอะขนาดมี ทัวร์ พาไปเที่ยวคนไร้บ้าน <laughs> โฮมเลส ไอ้อย่างนี้เป็นได้ด้วยนะครับ ก็พวก พวกโฮมเลสเนี่ยบางท่านเขาก็อาจจะไม่อยากอยู่บ้านก็ได้ นะ เห็นเป็นเต็นท์แล้วก็ข้างในมีอุปกรณ์สารพัด แต่ที่น่า น่าประทับใจที่สุดก็คือเก้าอี้ครับ เก้าอี้ มีเก้าอี้ตัวหนึ่งนั่ง เล่น ไวโอลิน เล่นเชลโล อะไรอย่างเงี้ย เออ คือเขาอยู่แบบ ไม่เอาละ ไม่อยู่บ้าน พอ วันนั้นรายหนึ่งให้สัมภาษณ์อย่างนี้ครับ เขาบอกเขาจบจากมหาวิทยาลัยมา เงินเดือนเขาอ่ะไม่พอจะไปผ่อนบ้าน ไม่พอผ่อนบ้าน แล้วก็ พอ จะเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้านเพิ่มขึ้นทุกปี จนตอนนี้ ถ้าจ่ายค่าเช่าบ้านไม่มีกิน ต้องไปเข้าแถว ขอสวัสดิการ ก็เลยกลายเป็นเอาเป้มา <laughs> อยู่ไหนค่ำไหนเดินถึงไหนก็นอนที่นั่น แล้วก็ ทำงาน <coughs> ทำงานก็ทำงานแบบเหมือนอยู่บ้านเลยนะครับ เอาคอมพิวเตอร์มาอยู่บนหน้าตักก็ทำงาน ครับ แต่ว่าเขาบอกงานนี้มันมามั่งไม่มามั่ง แต่พอได้เงินมาก็ต้องเก็บ ค่อยๆใช้ ขณะเดียวกันก็ไปใช้ เอ่อ ที่ บริการของรัฐน่ะ ไอ้ที่ไปยืนเข้าแถว แล้วเขาก็มาแจกอาหารให้กินน่ะ นะ วันก่อนมีผู้ลี้ภัยของเรา <laughs> ผู้ลี้ภัย ก็ไปยืนเข้าแถว เพื่อขออาหารกิน เขาก็ถ่ายรูปมาบอกเอ้ย เขาบอกว่าถ่ายมาทำไม เป็นเรื่องธรรมดา ไป ยืนขอ ไปเข้าคิวอาหารที่รัฐแจกของฟรีนะ ก็ ว่ากัน เสร็จแล้วมาถึงตรงเนี้ยให้รู้ว่า อเมริกาเองเจ้าโควิดที่มันเอามา ออกมาอยู่อย่างเนี้ยทำให้ รัฐก็ละลาละลัง เพราะว่าวิธีจะดูแลโควิดที่ดีที่สุด ก็เมื่อที่เราประเทศไทยทำ ครั้งแรกแรกเลยก็คือชัตดาวน์ ผู้ผู้สูงอายุทั้งหลายอยู่บ้านไม่ต้องออกมานะครับแล้วก็ เราก็มีอาหารพอดีเราก็ ฝ่าย อาหารมอเตอร์ไซค์เราครบไหม โทรสั่ง ก็เอา อาหารไปส่งถึงบ้าน ผู้คนที่อาจจะมีเชื้อโควิดก็ไม่ได้ออกมา เวลาอย่างนี้ครับ ภูมิต้านทานมันเกิดขึ้นเยอะๆแล้วเจ้าโควิด มันไม่มีเหยื่อให้มัน แฝงกายเข้าไป นะ มันก็ค่อยๆลดลง ประเทศไทยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ ค่อนข้างจะมีความสำเร็จประสบความสำเร็จในการดูแลโควิด ตอนนี้ขึ้นเป็นที่หนึ่งของโลกเลยนะประเทศไทย เห็นไหม ก็อยู่กันมีความสุขไหม มีมีตามอัตภาพ ก็ กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าช้อนกลางนี่ปรากฏว่า ใครก็หยิบไอ้ช้อนนั้นกลายเป็นตัวแพร่เชื้อเขาก็เลยว่า กินร้อนช้อนกลางของตัวเองเราเอาช้อนอีกตัวหนึ่งไปสำหรับตักอาหาร แต่เป็นช้อนกลางของเราเอง นะ ก็อย่างนี้ก็พอจะ ก้อมแก้มไปสำหรับประเทศไทย มาถึงว่า แล้วเราจะทำยังไงนะ ถึงวันนี้เจ้า ผู้คนที่ เดี๋ยวนี้ กาดตกอย่างยิ่งนะ อยู่กันเบียดเสียดนะครับ แถมใส่ หน้ากากมั่งไม่ใส่หน้ากากมั่ง เนี่ยอยู่เบียดเสียดกันแล้วตะโกนด่าคนนู้นด่าคนนี้ไอ้ละอองน้ำลายเนี่ยมันสามารถติดต่อกันได้ เราก็เออ เราก็คือถ้าจะไปก็ให้ดูให้ดีนะครับ หน้ากากก็ซื้อ หน้ากากที่ซื้อที่มีแผ่นสีฟ้าน่ะมันสามารถฆ่าเชื้อเอดส์ได้ แต่ฆ่าได้ก็ต้องมาตรฐานของผู้ผลิตนะนะ ตอนนี้ มาตรฐานของผู้ผลิตที่ ทำในประเทศไทย Made in Thailand น่า น่าสนใจมาก เพราะว่า ตรวจทีไรมันก็สามารถฆ่าเชื้อเอดส์ได้ทุกที แล้วก็ ชาวต่างชาติก็เข้าแถวมาคอยซื้อถุง หน้ากากอนามัยจากประเทศไทย นะ ตอนนี้เป็นเรื่องราวที่เราต้องรู้เหมือนกัน เสร็จแล้ว มาถึงว่า อ้าวแล้วมาถึงวันนี้เราทำยังไง เพราะว่าผู้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองก็ยังมีแล้ว ท่านก็เดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนี้นะครับ ก็ทุกอย่างพอเดินไปไหนเนี่ยครับ ผู้ดูแลเรื่องโควิด สิบเก้า เขาก็จะคอยตามไปคนก็จะนับ มาเจอตรงเนี้ยอีกสิบสี่วัน มีคนเป็น กี่คน ทำไมเป็นก็แล้วไปถ้าเป็นก็ต้องย้อนหลังเลยครับ ว่ามาจากไหนใครเป็นคนเอามาแพร่ นะเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะเอายังไงกับเราอย่างเงี้ยครับ อ่ะก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ก็จะทำไง จะเห็นว่าด่าเออเจ้า เจ้า ฉากหลังของผมอะครับ Pongpuai เนี่ยอยู่ๆบางทีจะมีเจ้าเม็ดดำๆแต่เยอะแยะไปหมดนะ ผมก็ต้องมาดูดมันนะต้องมาดูดมัน ไม่งั้นก็ ดูแล้วไม่สนุกนะ ก็ ให้รู้อย่างนี้ครับอ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาพบกัน อีกเรื่อง เรื่อง เรื่อง ดวงเราสะเดาะเคราะห์ไปแล้วเนาะแค่เกิดมันระเบิดเรียบร้อย ก็ ตอนนี้ก็อาหารเจก็หมดหมดเจไปละ เมื่อวานนี้ผมก็พาน้องไป กินบุฟเฟ่กินบุฟเฟ่คือ เขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าคุยชอแปลว่า เริ่มกินของที่มีเนื้อสัตว์อะไรต่ออะไรนะครับ ก็ไปกิน โอ้โห ปกติเจ้าร้านเนี่ยต้องเข้าคิว คราวนี้ไม่คิวเลยครับว่าง ว่างแบบ เรารู้สึกยินดีปีเปรมเป็นอันมากว่าเออไม่มีคนมาคอยเข้าคิว เราก็เดินเข้าไปสบายสบายแต่ท่านเชื่อผมไหม พนักงานบริการของที่เรียกพวกเราว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขาบริการอย่างดีเลยนะครับโอ้โหแล้วเนื่องจาก บริการที่ดีแล้วคนน้อยของที่ออกมาจากครัวมันก็จะร้อนหมด จะอร่อยมาก ตั้งแต่ไปสมไปอุดหนุนเจ้าร้านเนี่ย ครั้งเนี้ยอร่อยกว่าเพื่อน นะอร่อยยังไง กุ้งเทมปุระผมไม่เคยรู้ว่าเสน่ห์ของกุ้งเทมปุระมันเป็นอย่างนี้นะครับ คือตัวกุ้งเขาชุบแป้งทอดถูกไหม เขาชุบแป้งแล้วทอด ปรากฏว่า เราเคี้ยวเข้าไปเนี่ย มันกรอบนะ แต่ตัวกุ้งที่อยู่ในมันยังร้อนอยู่เลยครับ ปกติกินแล้วก็จะกรอบนิดๆหน่อยๆ แต่เราก็ไม่เคย รู้ว่ากุ้งมัน ยังร้อนอยู่อะตัวนี้กุ้งยังร้อนอยู่นะ โอ้ ทำให้โอ้เสน่ห์ของเจ้ากุ้งเทมปุระมันเป็นอย่างนี้เอง แต่ไปจริงๆก็กินกุ้งทอดก็ธรรมดา แต่ว่าถ้าทอดให้ถูกหลักก็คือ ตัวกุ้งที่อยู่ในแป้งเนี่ยจะต้องยังร้อนอยู่ โอ้ ก็เข้าท่าเข้าทางอันเนี้ย เสร็จแล้ว พนักงานที่มาบริการคุณลูกค้าอย่างพวกเราเนี่ยก็บอกว่า เนี่ย คราวนี้นะเห็นไหมไม่มีคนเลย ไม่มีคนผมบอกเออ มันเป็นยังไงอะ วันนี้เป็นเป็นวันปลายเดือนมั้งนะเขาบอกว่าวันมันก็อย่างเนี้ย เรา พอพูดไปพูดไปเอ๊ะ ยังไงเจ้า เจ้าที่จะมาบริการลูกค้าเขากำลังจะบ่นให้เราฟังว่า เศรษฐกิจประเทศไทยไม่ดี ทำให้ร้านเขาขายไม่ดี อาจจะทำให้เขาตกงานเออเราฟังถูกเออสะดุ้งเลยนะ สะดุ้งตรงว่าอะไร หนึ่ง วันนี้ลูกค้าของร้านเขาร้านเขาไม่มีจริงๆแล้วบางทีเจ้าของร้านเจ้าของโรง เจ้าของร้านเนี่ยเขาอาจจะปิดเพราะว่าขายแล้วไม่คุ้มไง เออก็เป็นไปได้ก็น่ากลัวอยู่สำหรับผู้ทำงาน ผมบอกว่าไง ตอนนี้ก็ คงมีการลดคน เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็ทำงานทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ ก็ผมก็ดูก็ใช่แล้วตั้งแต่เขา ตัด คือปกติบุฟเฟ่ไม่ต้องมาบริการอย่างนี้ครับเราไปหยิบเองอะไรเองได้ นะแต่ว่าเขาก็จะทำก็จะบริการ อ่าเอาก็เอาแต่ทีนี้ พวกเรา จะรู้ไหม ว่า ในเราอยู่ในโลกนี้ โลกนี้ เราอยู่ในระบบเศรษฐกิจทุนนิยม เรา ต้องรู้ ว่า นะต้องรู้นะว่าว่า มันจะต้องมี เกิดเงินเฟ้อตลอดทุกปีทุกปีไป เพราะเงินเฟ้อนี่ก็คือว่า สินค้าราคาแพงขึ้นไง เราซื้อของก็แพงขึ้นด้วย พอสินค้าราคาแพงแล้วยังขายได้ ใช่ไหม เขาก็ พวกลงทุนทำมาค้าขายก็ กำไรมากขึ้นเขาก็ลงทุนทำผลิตสินค้ามากขึ้น พอลงทุนผลิตสินค้ามากขึ้นเขาต้องมีแรงงานมาเพิ่ม ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เศรษฐกิจต้องมีเงินเฟ้อตลอด ซึ่งจะทำให้ประเทศมีเศรษฐกิจที่ดีแต่แน่นอน ว่าการที่จะขึ้นราคา เงินจะลดค่าลงแล้วเงินเงินจะลดค่าลงนะเพราะว่าสมมติว่าร้อยบาทเคยซื้อ ไอซ์ไอศครีมได้ สองแท่ง วันนี้เงินมันลดค่าลง ร้อยบาทซื้อไม่ได้แล้วต้องร้อยห้าสิบถึงจะได้ไอศครีมสองแท่ง อย่างนี้ค่าเงินมันแปลว่าค่าเงินมันลดลง แล้วถามว่า แล้วยังไงอ่านอย่างนี้ครับ เวลาเขาจะมาด่ารัฐบาลนะ ด่าตรงนี้เมื่อไหร่ถูกทุกที ว่าเงินในกระเป๋าอ่ะมันน้อยลง เดี๋ยวนี้ ห้าสิบบาทนะ ห้าสิบบาท กินก๋วยเตี๋ยวได้ชามเดียว บอกเอ้ยก็ชามเดียวมีทอน คือมันสี่สิบไง แต่สมัยก่อนนะมันยี่สิบห้าบาท แล้วก็เป็นสามสิบ ตอนนี้มันสี่สิบ นะก็แปลว่าค่าเงินมันลดลงเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดนะครับแต่ถ้าไม่อย่างนั้น การลงทุนจะไม่มี เราก็ ดูกัน เสร็จแล้วผมก็บอกเขาบอกว่าเออมันก็ต้องอย่างนี้แหละนะ เงินมันฝืดไม่ใช่เงินมันฝืดแท้จริงๆค่าของเงินมันลด ไปกินก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ นะมีแบงค์ห้าสิบทานสี่สิบบาท จะเอาน้ำอัดลมอีกขวดหนึ่งมันสิบห้าบาท ซื้อไม่ได้แล้ว มา ก็เนี่ย แล้วยังไงก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกที่จะเป็นอย่างนี้ เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำงาน แล้วก็หาเงินมาเพิ่ม แต่อย่าลืมว่าถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ระหว่างที่เราไปหางานทำ นะ เราก็ได้เงินเพิ่มขึ้นนะ เพราะค่าเงินมันถูกลงใช่ไหมเขาก็ ร้านที่เขาทำขายสินค้าเขาก็ขายแพงขึ้นเขาก็มีเงินมาจ่ายเรา ใช่ไหม ก็ เราก็ต้องขยันขันแข็งระวังอย่าตกงานถ้าตกงานแล้วโอ้โห เรื่องจะใหญ่มากเพราะว่า ส่วนมากบริษัทเขาก็ไม่รับ เพราะว่า เขาจะลดคนอยู่แล้วเขาจะไปรับเงินได้รับคนได้ยังไงใช่ไหม ก็ให้รู้แล้วอย่างนี้ ผมก็จะเล่าให้ฟังเรื่องค่าของเงินเนี่ย ค่าเงินผมเกิดทันนะครับ เกิดทันสตางค์แดงอ่ะ ไอ้สตางค์แดงอ่ะที่เป็น เงิน เงินมีเจาะรูตรงกลางอ่ะนะ <laughs> เนี่ยหนึ่งเป็นสตางค์เรียกว่าเป็นเป็นสตางค์เลยล่ะห้าสิบตังค์ นะตอนนั้นเหรียญบาทยังไม่มีซ้ำเหรียญสลึงสลึง ห้าสิบ ใช่ไหมทำไม เพราะว่าตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบ ตังค์ บะหมี่จึงจะชามละหนึ่งบาท มาถึงสมัยนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบ สี่สิบก็ชักหายากแล้วจะอร่อยอร่อยก็ต้องห้าสิบหกสิบ จะเห็นว่าค่าเงินมันหายไปเยอะมาก หายไปเยอะมาก แล้วมันเป็นยังไง มันก็เป็นมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ แล้วถ้า เราอยากจะด่าผู้ปกครองประเทศ ด่าเรื่องนี้เลยครับ ด่าเรื่องทำให้ ฝืดเคือง จะซื้ออะไรกินก็ไม่ได้ ของแพงหมดทุกอย่าง ซึ่ง มันแพงทุกอย่างจริงๆ แล้วก็แพงมาตั้งแต่ตอนผมซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบตังค์ไปจนตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบบาท แล้วถ้ายังมีอายุยืนยาวไปนะ อาจจะมาพูดว่าตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบบาท วันนี้ต้องกินก๋วยเตี๋ยวชามละสี่ร้อย เห็นไหม มันก็เป็นเรื่องราว แต่ทีนี้เราถามว่า ระหว่างเนี่ย ระหว่างทางมาเนี่ย เป็นอย่างไร ผมเข้าเรียนเภสัชนะ ค่า ค่าเราเรียนปีละ หนึ่งพันแปดสิบ บาท หนึ่งพันแปดสิบ บาท เรียนห้าปีจบมา ทำงาน ทำงานเงินเดือน สี่พันห้าร้อย บาท ก็อยู่สบายสบายนะ จนเงินเดือนหมื่นหนึ่ง ก็ยังอยู่ ก็สบายสบายอยู่ แต่ว่า ต้องกระเบ็ดกระแหม่มากขึ้นนะ คือ ตอนเงินเดือนสี่ห้าพันเนี่ย ไปดูหนังนะ ค่าดู ค่าดูหนังก็ยัง สี่สิบบาท ห้าสิบบาท เดี๋ยวนี้ถ้าไปหนังอะ ไปดูหนัง ดูภาพยนตร์นะ ถ้าท่านมีเงินต่ำกว่าห้าร้อยอย่าไปนะครับ <laughs> เพราะอะไร พอเข้าไปถึงปุ๊บ ไปหยิบพวก เอ่อ ข้าวโพด คั่ว น้ำอัดลม มันก็จะสองร้อย สามร้อยเลยนะ ใช่ไหม ก็ให้รู้ว่า เออ มันเป็นอย่างนี้แหละ ทำใจดีๆไว้ มีงานระวังอย่าตกงาน แล้วก็เผื่อไว้วันข้างหน้า แต่ถ้าตกงานจะไปทำอะไร ต้องรีบหาไว้นะครับ อาชีพเป็น เป็นของเราอ่ะ ไม่ใช่มีเจ้านายคอยมาบัญชาเนาะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวจะจบแค่นี้ เดี๋ยวพบกับเด็กชายไทยญี่ปุ่นวันคำ ผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวง หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย สวัสดีครับ